สวัสดีครับเพื่อนๆในช่วงนี้ก็คือถ้าหลายๆคนเคยติดตามผมคงจะทราบว่าผมเนี่ยเป็นคนที่บ้า innovation หรือบ้าเทคโนโลยี แล้ววันนี้ก็เทคโนโลยีตัวนี้จริงๆเนี่ยเข้าเมืองไทยมาประมาณสักปีกว่าแล้วก็มีปัญหาอยู่เรื่องเดิมก็คือเรื่องของการที่จะสามารถโหลดแอปนะครับตัวนี้คือ Ray-Ban Story นะครับ Ray-Ban Story คืออะไรเป็นแว่น Ray-Ban รุ่นแรกที่บันทึกวิดีโอและภาพนิ่งได้นะครับและก็เจ๋งที่สุดก็คือสามารถฟัง เอ็ม พี สาม ได้สามารถ โต้ตอบในการใช้โทรศัพท์ได้แล้วก็เป็นแว่นกันแดดที่ค่อนข้างฮาหรูฮาหลาซึ่งต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะมีแว่น Oakley ที่ออกมาแล้วก็มีหูฟังเหมือนกันแต่ก็จะเป็นหูฟังที่เสียบเข้าไปที่ตัวขาแว่นแล้วก็ล็อกเข้าไปนะครับแต่ดีไซน์ใหม่ของตัว Ray-Ban เนี่ยก็คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้อง มีหูฟังเพราะว่าด้านล่างเนี่ยตัวนี้จะมีลำโพงเล็กๆอยู่ด้านล่างนะครับซึ่งจะทำให้เห็นว่าเออเวลาเราฟังเนี่ยเสียงก็จะออกมาจากด้านล่างนะครับแล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือทั้งในเรื่องของการถ่ายวิดีโอหรือในการใช้งานเนี่ยใช้ระบบทัชสกรีนนะครับตัวนี้ก็คือตัวแตะทัชสกรีน ตอนนี้เพลงขึ้นนะครับพอคุณแตะเนี่ย พอคุณแตะหนึ่งทีเพลงมา แตะทิ้งเพลงดับนะครับแล้วก็เวลาคุณถ่ายวิดีโอคุณแค่กด จึ๊บตัวนี้จะมีไฟอยู่ด้านหน้า ด้านด้านหลังเนี่ยโทษนะฮะโทษนี้ ตัวนี้ก็จะมีไฟ record เห็นไหมฮะเป็นไฟขาวๆอยู่ตรงด้านหนักขาแว่นด้านนี้นะครับมีไฟขาวๆอยู่แล้วก็ด้านหน้า ก็จะมีไฟอยู่ด้วยถามว่าด้านหน้ามีไฟเพราะอะไรก็คือสุดท้ายก็คือเวลาเหมือนกับไม่ไปเสียมารยาทในการถ่ายทำนะครับคือพูดง่ายเลยได้ Ray-Ban ต้องการการแอบถ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เลยมีไฟอยู่ด้านนี้นะครับเวลาเราหยุดก็กดนะครับวิดีโอที่ record เนี่ยเป็น เอช ดี แล้วก็มี ความยาวสามสิบวินาทีกับหกสิบวินาทีเหมาะสำหรับการไปทำคลิปอะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะเดินทางอะไรก็แล้วแต่แล้วใช้แว่นตาในการถ่ายทำคลิปแล้วยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถถ่ายภาพนิ่งได้ด้วยการถ่ายภาพนิ่งก็เพียงแค่กด แชปเห็นไหมฮะมีเสียงเบาๆขึ้นมาแชปนะครับแล้วก็วิธีการทำงานก็คือ pair กับมือถืออันนี้คือสิ่งที่ผมจะให้ดูนะครับเพื่อนๆนะครับโปรแกรมตัวนี้ นะครับชื่อโปรแกรมนะครับเอ่อ Meta View นะครับ บางคนว่าทำไมมันคือ Meta Meta View ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย บริษัท Ray-Ban น่ะได้ได้เขาเรียกร่วมพัฒนากับ Facebook นะครับก็เลยเป็น Meta View พอคุณเกิดเปิดเข้ามานี่คือภาพที่เราถ่ายนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่า ว่าเป็นไงบ้างนะครับ นี่คือภาพที่เราถ่ายนะครับ นี่คือภาพที่เราถ่ายขึ้นมานะครับจากแว่นตานะครับจากแว่นกันแดดนะครับสิ่งที่สำคัญคือภาพชัดนะครับมีข้อเสียเหมือนกันนะครับมีข้อเสียเหมือนกันนี่คือภาพที่ออกมานะครับทั้งภาพนิ่งทั้งภาพ ทั้งภาพเขาเรียกอะไรทั้งภาพนิ่งทั้งภาพวิดีโอคมชัดชัดแจ๋วตามคุณสมบัติของ Ray-Ban นะครับหรือว่าเอ่อ Facebook นะครับคุณสามารถสั่งด้วยเสียงได้นะครับโดยการใช้คำว่าเอ่อ Ray-Ban คือเขาจะมีคำคำตั้งนะครับว่าเอ่อ check the video check the photo นะครับ ก็จะใช้คำ Meta take the video take the photo นะครับ ทั้งสองอย่าง แล้วก็สามารถแชร์ได้ภาพคมชัดอย่างที่ตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้คือผมถ่ายทำระหว่างเเดินทางไปเลียบคลองทวีวัฒนานะครับ นี่คือภาพที่เกิด แล้วก็คุณสามารถแชร์นะครับวิดีโอได้นะครับ คือต้องบอกก่อนว่ามันคือเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากในปัจจุบัน แล้วข้อสำคัญที่บอกว่าฟังเพลงก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ถ้าคุณจะเปิดฟังเพลงก็แค่ คุณจะลิงก์กับอะไรก็ได้นะครับ ที่อยู่ในมือถือของคุณ หลังจากคุณลิงก์บลูทูธแล้ว หลังจากนั้นเวลาคุณใช้งานก็แค่กดฟังเพลงนะครับ แตะเบาๆที่ข้างหูนะครับ นี่คือเสียงที่ได้ คือสิ่งที่มันสะดวกสบายก็คือมันไม่จำเป็นที่ต้องเอาแจ็คเนี่ยเข้าไปในรูหูเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ชัดแล้วก็ล็อกเช่นเดียวกันคุณสามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วยด้วยอ่า Ray-Ban Story ตัวนี้ แล้วสามารถเพิ่มเสียงด้วยการ touch screen ก็คือสัมผัสก็คือเอานิ้วรูดปื๊ดเพิ่มเสียงถอยเสียงนะครับ ข้อเสียนั่นพูดถึงข้อดีแล้ว ข้อเสียก็คือหนึ่งเอ่อแอปของ Ray-Ban Story หรือ Meta เนี่ยไม่สามารถโหลดในเมืองไทยได้คุณแต่มันมีวิธีเทคนิคก็คือคุณต้องเอ่อ regis มือถือคุณใหม่ว่าคุณอาศัยอยู่ที่อเมริกา คุณจึงจะโหลดแอปได้นี่คือข้อเสียข้อแรก ข้อเสียข้อที่สองก็คือหลังจากคุณใช้งานเนี่ยถ้าคุณถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรก็แล้วแต่ ผมว่าประมาณสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะนี่คือเต็มที่แล้วคือประมาณครึ่งชั่วโมงสี่ห้านาทีเนี่ยสำหรับการถ่ายวิดีโอสำหรับการฟังเพลงอะไรเนี้ยผมลองไม่ได้ลองเต็มที่นะครับ ก็น่าจะเป็นหลักชั่วโมงเหมือนกัน ก็ค่อนข้างกินแบตนะครับ กินทรัพยากรนะครับ ข้อเสียข้อที่สามนะครับ ความหนาของขาแว่นจะค่อนข้างหนา เห็นไหมฮะหนาหนาหนาว่า Ray-Ban ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งสิ่งที่มันดีก็คือมันเบานะครับ แต่มันหนานะครับ Ray-Ban Story หรือ Ray-Ban Meta เนี่ยมาพร้อมกับกล่องที่เป็นชาร์จนะครับ สามารถตัวกล่องเนี่ยเหมือน power bank ก็คือเวลาคุณชาร์จก็แค่คุณวางลงไปนะครับ หลังจากนั้นดูเครื่องหมายนะครับ ก็จะมีไฟจะมีการชาร์จนะครับ ตัวแว่นโดยอัตโนมัติด้วยกล่องตัวนี้แล้วก็สามารถชาร์จกับ ยู เอส บี ซี ด้านหลังกล่องนะครับ ถามว่าราคาสนที่ในตลาดที่อเมริกาอยู่ประมาณสักหมื่นต้นๆนะครับ ประมาณ สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ บางที่ก็ สองร้อย กว่าเหรียญก็คือประมาณ สามร้อย เหรียญนะครับ บางหน่วยแต่พอมาถึงเมืองไทยแล้วก็น่าจะประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้า แต่ราคาขายที่เมืองไทยตามช็อปอยู่ประมาณที่ผมเห็นนะประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะแลกมาด้วยราคาและคุณภาพ ถามว่า Ray-Ban ตัวนี้คือพัฒนามาถึง gen สอง และ gen แรกก็คือตัวที่ผมกำลังโชว์อยู่ก็คือ Story ตัวที่สองก็คือ Meta สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ โทรมาปรึกษาอะไรกันได้ แล้วก็เราจะเอานวัตกรรมใหม่ๆ แปลกๆ มันๆ เหล่านี้มาให้ชมกันนะครับ บอกเลยนะครับว่าสนุกแล้วก็เท่ในราคาที่พอรับได้นะครับ กับ Ray-Ban Meta หรือ Ray-Ban Story นะครับ สัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับ ปกติเราซื้อแว่นกันแดดมาสักอันนะครับ ก็ ต้องลอง test นะครับสำหรับ Ray-Ban Story ตัวนี้หรือตอนนี้รุ่นใหม่ก็คือ Ray-Ban Meta นะครับ ก็ น่าจะเป็นมามาจากชื่อบริษัทของ Facebook นะครับ นี่คือคุณภาพภาพที่ได้ โดยเมื่อก่อนเนี่ยจะ บันทึกภาพได้ สามสิบ วินาทีนะครับ ต่อหนึ่งช็อต ในการ ในการ record ตอนนี้ได้ประมาณ หกสิบ วินาทีนะครับ อันนี้ก็คือบ้าภาพจากบรรยากาศจริง ซึ่งผมเดินทางอยู่ ในช่วงเช้านะครับ มีทั้งการเข้าไปล้างรถ นะครับ แล้วก็มีทั้งการเรียกว่า เขาเรียกอะไร มีทั้งการใช้ชีวิตประจำวัน ตอนนี้คือเดินทางออกจากปั๊มปตทนะครับ ก็ขับรถ ระหว่างขับรถ อันนี้เป็นภาพจริงที่ถ่ายจากแว่นนะครับ คลิปนี้จะมีความยาวประมาณ หกสิบ วินาทีนะครับ หลังจาก หกสิบ วินาทีก็ดังปิดก็คือหมดนะครับ นี่คือการถ่ายวิดีโอของกล้อง Ray-Ban Story หรือตอนเรียกชื่อใหม่ก็คือ Ray-Ban Meta นะครับ ตอนนี้อยู่ในบรรยากาศเลียบคลองทวีวัฒนานะครับ และนี่คือการถ่ายวิดีโอแบบย้อนแสงนะครับ นะครับและอีกด้านหนึ่งก็คือตามแสง นะครับ ก็บรรยากาศอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศสดๆเลย นะครับ ผมจอดรถเพื่อถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่นาตาชมนะครับ ไม่ใช่ นาจริงๆ แต่เป็นร้านกาแฟที่อยู่บนนานะครับ และบรรยากาศเหล่านี้วันนี้จะมาเชิญชวนเชิญชิมกัน ดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้าง ที่เขาบอกว่ากินกาแฟแกล้มบรรยากาศเป็นยังไงที่นาตาชม จังหวัดเพชรบุรีใกล้ๆแค่นี้เองครับ ระหว่างเส้นทางที่เราเดินทางไปสู่ภาคใต้นะครับเราจะผ่านจังหวัดเพชรบุรีและแน่นอน เลี้ยวเข้ามาประมาณสิบกว่ากิโลผมว่าไม่ไกลมากมีร้านกาแฟร้านหนึ่งอันนี้คลาสสิกนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศรูปแล้วกันนะครับเอ่อเป็นร้านที่บรรยากาศดีราคาไม่แพงแล้วก็เป็นคนเพชรบุรีจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้อาหารที่สั่งมานี่คือ ของเพชรจริงๆนะครับอันนี้ปลาทูน้ำพริกปลาทูกะปิผัดไทยนะครับผัดไทยนี่โคตรน่ากินแล้วก็ขนมตาลแล้วก็ขนมชั้นแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับร้านกาแฟบางคนบอกร้านกาแฟอาหารต้องไม่อร่อยแต่วันนี้คือผมบอกเลยว่าเฉพาะหน้าตานี่น้ำลายสอแล้วแล้วก็อย่างที่บอกเรามาชิมเครื่องดื่มด้วยเครื่องดื่มอย่างแรกก็คืออันนี้คือ น้ำตาลสดโซดานะครับไม่เคยกินต้องชิม คือปกติเรากินน้ำตาลสดมันก็ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบกินน้ำตาลสดเหตุผลง่ายๆเพราะมันจะหวานหวานแต่นี่คือ หวานแต่ไม่มากเพราะว่ามันมีโซดามันก็จะดูซ่าๆแล้วก็สามอันเนี่ยสั่งมาเนี่ยเป็น signature นะครับอันนี้ก็คือกาแฟ นะครับ กาแฟนะครับ นาตาชมคอฟฟี่กาแฟก็คืออันนี้คือเป็นกาแฟเย็นของเขาเลยนะครับหน้าตาก็จะเหมือน กาแฟทั่วไปนะครับเดี๋ยวขอดูรสชาติแล้วกันว่าเขาเป็นไง กาแฟ ผมผมถือว่าใช้ได้นะครับระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ไม่ขี้เหร่สำหรับร้านกาแฟที่เป็นร้านสวยๆนะครับ เดี๋ยวชิมชาอันดับท้ายชาชาชา นะครับ ชาหอมนะครับสามอย่างนี้ทั้งหมดนะครับเป็น signature ของที่ร้านนะครับก็มีชาเย็นนะครับมี น้ำตาลสดโซดานะครับแล้วก็กาแฟในส่วนตัวผมชอบอันนี้มากสุดนะครับปกติเป็นคนที่ไม่กินเลยน้ำตาลสดนะครับแต่อันนี้หอมแล้วก็อร่อย อันนี้ชื่นใจ นะครับแล้วลองลงมาก็ นะครับกาแฟนะครับปกติเป็นขากาแฟแล้วสองอย่างที่วันนี้สั่งมาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันก็คืออันนี้ นะครับ ผัดไทยนะครับผัดไทย คือผัดไทยที่นี่คือ นะครับหน้าตาเหมือนผัดไทยแถบทางเพชรบุรีแล้วก็สิ่งที่เจ๋งนะครับคืออันนี้คือมองปุ๊บแล้วมองแล้วน่ากินเลยเพราะอะไรกากหมูมาเต็มนะครับขออนุญาตนะครับโดยปกติไม่ปรุงอะไรก่อนนะ นะครับ ไม่ปรุงเลยคือ พอเราเห็นกากหมูแล้วน้ำลายนะครับโดยเฉพาะคนถ่ายเนี่ยก็จะไหลไปด้วยนะครับน้ำลายจะไหล อืม มันคือ ผัดไทยสไตล์โบราณจริงๆนะครับเพราะมัน มันไม่แฉะ นะครับคือคือบอกก่อนว่าผัดไทยหลายๆที่เนี่ย จะแฉะแต่นี่คือไม่แฉะแล้วก็นะครับคือ ผมว่า มันเป็นอีกแบบหนึ่งเลยอะสำหรับคนที่คนที่ชอบผัดไทยแต่ไม่ชอบแฉะๆนะครับอันนี้มันเหมือนกับ ผัดหมี่นะครับรสชาติแล้วก็รสชาติก็คือผัดไทยแล้วก็อันนี้ถั่วแยกมาเดี๋ยวลองใส่ถั่วนิดนึงนะครับมีทั้งถั่วมีทั้งพริกแยกมานะครับ เดี๋ยวชิมนิดนึง นะครับปรุงนิดนึงนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่ชอบความแฉะของผัดไทยนะครับอันนี้เลยนะครับไม่แฉะ อืม อร่อย ไม่มันไม่แฉะไม่เยิ้ม อีกอันหนึ่ง อันนี้คือข้าว คลุกกะปิแล้วก็ มีปลาทูมีชุดเครื่องนะครับของ กะปิทั้งหมดนะครับ มาดูด้านนี้ทีนึง นะครับ บางคนบอกว่า ไอ้ข้าวคลุกกะปิเนี่ยมันหากินอร่อยอร่อยยากเพราะปัญหาก็คือรสชาติของกะปิแล้วก็รสชาติของเอ่อข้าวปลาทูอะไรก็แล้วแต่แต่ที่เนี่ย ที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมันมี เอ่อ พื้นที่ในการผลิตที่ทำจากเคยกะปิที่ทำจากเคยเพราะฉะนั้นปกติกะปิเพชรบุรีเนี่ยจะหอมเพราะว่าเคยก็คือตัวกุ้งเล็กๆ หอมดีแต่นี้สำหรับเด็กคงไม่ได้ เพราะว่าแอบแอบเผ็ดนิดนึงนะครับของกะปินะครับลองชิมดูนะครับ อืม ใส่นิดนึงใส่นิดนึง ปกติเนี่ยคือเป็นคนเพชรบุรีเพราะฉะนั้นเป็นคนที่ชอบกิน อาหารที่มีรสชาติแบบเนี้ยคือผัดไทยก็จะต้มติดหวานนิดนึงแต่นี่ไม่หวานมากนะฮะแล้วก็ กะปิพริกอะไรก็แต่ นี่ถือว่า รสชาติถือว่าต้องบอกเลยว่าสำหรับคนที่ชอบอาหารรสจัดอันนี้น่าจะเหมาะนะครับแล้วก็อันนี้คือน่าจะเหมาะจริงเดี๋ยวมาจบกันด้วย ขนมตาล นะครับแล้วก็ขนมชั้น ไอ้ขนมตาลแบบนี้มันหากินง่ายแถวเพชรบุรีเนี่ยใครๆก็มีแต่ที่นี่เขาทำเอง ขออนุญาตนะครับ จริงๆถ้าถ้าปกติในตามมารยาทจริงๆถ้าไม่ไม่ได้ถ่ายทีวีเราก็จะงับทีเดียว อืม แล้วเราก็ยังงับทีเดียวเหมือนเดิม อืม อันนี้นุ่มหวานเหนียวดีใช้ได้ ขนมชั้นนะครับ อันนี้มาเนี่ยยังเฉยๆนะแต่ขนมชั้นมาน่ารักมากเป็นดอกกุหลาบนะครับเขียวๆเอออันนี้แบบดูแบบ กระปุกกระปิกมาก เดี๋ยวขอชิมนิดนึง อืม The best ชอบอันนี้มากกว่า อันนี้นุ่มอร่อยนะครับ รายการไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงไปตรงมา ชอบอันนี้เฉยๆ อันนี้อร่อยนะครับ แล้วก็ดูสิฮะ ข้างล่างเป็นเหมือนกับ ผมว่าน่าจะเป็นน้ำตาลสดอ่ะ คือน่าจะเป็นแบบ น้ำตาลที่แบบ อืม หอมอร่อย นะครับ คือร้านนี้นะครับ นาตาชมนะครับ คุณ search Google ตามมาเลยก็นะครับ ก็คือบรรยากาศที่ผมชี้ให้ดูนะครับ บรรยากาศตามบอกว่าคือเป็นทุ่งนาเลย แล้วก็บรรยากาศดีมาก แล้วก็ เห็นบอกว่าช่วงที่เขาทำนาเนี่ย ตรงนี้จะเขียวไปหมดเลย และราคาบ้านๆนะครับ ไม่แพง กาแฟไม่แพง อาหารไม่แพง บรรยากาศดี ห่างจากถนนเพชรเกษมน่าจะประมาณสิบกว่ากิโลกับร้านนี้นะครับ นาตาชมครับ